ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆ คอเป็นหนังทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ผมจะมา รีแอ็คชั่นตัวอย่างภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้ครับ Moana 2 ครับผม เป็น teaser trailer นะฮะ โอ้โห หลังจากภาคแรกประสบความสำเร็จเรียกได้ว่า ตอนนี้จะมี live action นะ The Rock ประกาศนะฮะ แล้วก็จะเป็นคนแสดงนำเป็นโมอิใช่ไหมมาอินั่นแหละ เดี๋ยวภาคนี้แอนิเมชันจะมาก่อนภาคสอง เดี๋ยวดู teaser กันสักนิดนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ การผจญภัยครั้งใหม่ของมาอิ แล้วก็ลูกเรือของเขานะครับ อืม เพิ่งปล่อยมาเมื่อกี้เองนะ โมอาน่า and Maui are back โอเค ดูตัวอย่างพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม เปลือกหอย เปลือกหอย ปูเสฉวนนี่หว่า ภาพสวยมาก โมอาน่าก็ไม่ได้โตกว่าเดิมสักเท่าไหร่นะ น่าจะห่างจากภาคแรกไม่กี่ปีแล้วมั้งเนี่ย ตึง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 โอ้โหขนลุกขนลุก This November
This is a call from the ancestors to sail to new skies and reconnect our people across the entire ocean.
ว้า ว เฮ้ย มีน้อง หมูด้วยไหม โอ้โหโอ้โหเฮ้ย
Molly?
เมาอี
Boat snack upgrade! Bacon and eggs? Why didn't you bring the pig last time?
เมาอีเมาอีแปลงฉลามเป็นนก มันแปลงร่างได้ด้วยเหรอวะ ผมก็ลืมแล้ววะ <laughs> ภาคที่แล้วเจ็ดปีที่แล้วนู่นน่ะ โอ้โห โคตรนานเลยนะฮะ ก็จบไปนะสำหรับ teaser แรกของ Moana 2 นะครับ ดูแล้วเนี่ย เดาเนื้อเรื่องยากเหมือนกันนะ teaser ก็เป็น teaser จริงๆนะฮะ ปล่อยออกมาเป็นแบบยั่วคนดูก่อนเป็นแฟนภาคแรก ต้องบอกว่าแบบนี้เว้ย ดิสนีย์ช่วงหลังๆ แอนิเมชันก็ประสบความสำเร็จน้อยมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะกู้ศรัทธาได้หรือเปล่า แล้วก็เหมือนในปีนี้จะมี หลายเรื่องนะฮะที่เป็นภาคต่อนะก็ต้องรอดูนะครับ ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะออกไปในทางผจญภัยแน่นอนแล้วล่ะ ดูจาก teaser นะ อืม ก็รอดูครับผม ตัวอย่างเต็มจะเป็นยังไง อันนี้แค่ teaser เดี๋ยวรอดูตัวอย่างเต็มอีกทีเนาะ ใครรู้สึกยังไง ตื่นเต้นไหมกับการกลับมาของ โมอาน่าเนี่ย ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ ทีมพากย์ก็ยังคงพากย์เดิมนะ ถ้าดูแบบ original รู้สึกว่าจะ The Rock ใช่ไหมพากย์เป็น เมาอีเหมือนเดิมนะครับ เจอกัน โอเค